วันนี้เรามาต่อเรื่องของการสร้างรายได้และลดรายจ่ายนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะไปเยี่ยมประชาชนทุกภูมิภาคนะคะ ต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าของแพงทั้งแผ่นดินจริงๆ ทั้งสินค้าอุปโภค สินค้าบริโภค ที่สำคัญเนี่ยมันคือค่าพลังงานค่ะ ค่าน้ำมัน ค่าแก๊ส ค่าไฟแหละค่ะ เพราะมันคือต้นทุนการผลิตและการขนส่ง ดิฉันอยากเรียกร้องความกล้าหาญจากรัฐบาลค่ะ ตอนหาเสียงเข้มแข็งมากนะคะ ว่าเข้ามาลดทันที แต่นี่ปี 4 เดือนแล้วนะคะ เรายังถูกเอาเปรียบจากนายทุนผูกขาด เสียเงินกินเปล่าให้กับค่าน้ำมันที่แพงเกินจริง ค่าไฟที่แพงเกินจริงอยู่ และส่วนค่าไฟที่บอกว่าจะลดเป็นของขวัญปีใหม่ ไม่ได้ว่านะคะ ก็ต้องขอบคุณ แต่ว่ามันลดน้อยเหลือเกินจาก 4 บาท 18 สตางค์เหลือ 4 บาท 15 สตางค์ลดไปตั้ง 0.3 สตางค์เนี่ยค่ะ มันไม่ระคายผิวเลยนะคะ มันอยากจะบอกว่าไม่จริงใจอะค่ะ และก็เป็นการควักเอาภาษีประชาชนจากกระเป๋าซ้ายไปโปะกระเป๋าขวา หากรัฐบาลยังไม่กล้าที่จะปฏิรูปพลังงาน เราจะไม่สามารถลดราคาสินค้าได้เลยค่ะ ใช้ความกล้าเหมือนตอนหาเสียง ปฏิรูประบบพลังงานเพื่อพี่น้องประชาชน อย่าใช้อำนาจที่มีไปอุ้มทุนพวกพ้อง สูบเลือดสูบเนื้อจากประชาชนเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากได้ ใครเห็นอย่างไร คอมเมนต์มานะคะ